ในวันนี้นะครับทางนักเตะทีมชาติไทยของเราไม่มีโปรแกรมลงสนามฝึกซ้อมนะครับแต่ทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยได้ให้นักเตะที่ลงสนามพบกับญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะครับลงสระว่ายน้ำเพื่อคลายกล้ามเนื้อก่อนจะมีการหารือกับทีมงานเพื่อวางแท็กติกเล่นกับเกาหลีเหนือในเกมวันอังคารนี้ครับ ทัพนักเตะช้างศึกทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีลงสนามในศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ไปแล้ว สอง นัดปรากฏว่านัดแรกเสมอซาอุดิอาระเบีย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และล่าสุดเมื่อคืนวันนี้แพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อสี่ ทำให้ทีมชาติไทยมี หนึ่ง คะแนนจากการลงเตะ สอง นัด ซึ่งเกมนัดสุดท้ายของไทยในรอบแรกจะพบกับเกาหลีเหนือวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมนี้ เวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่กาตาร์ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยได้ให้นักเตะที่ลงสนามพบกับญี่ปุ่นเมื่อคืนนี้ลงสระว่ายน้ำเพื่อคลายกล้ามเนื้อส่วนที่เหลือเข้าห้องฟิตเนสเพื่อรักษาสภาพความฟิต ซิโก้กล่าวว่าเกมนัดต่อไปที่จะพบกับเกาหลีเหนือจะต้องดูอาการของนักเตะว่ามีสภาพเป็นเช่นไรเนื่องจากสองเกมแรกมีผู้เล่นถึงสิบคนที่ลงสนามตั้งแต่นาทีแรกดังนั้นหากใครไม่สมบูรณ์ก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังในบางตำแหน่ง
เมื่อวานจริงๆแล้วน้องๆทุกคนสตาฟก็ก็ลุ้นนะนะว่าอยากให้คู่นี้เสมอกันนะครับก็ก็ ก็น่าจะหายเหมือนกันนะตอนแรกก็เกาหลีถ้าเกาหลีชนะหรือหรือเสมอเนี่ยเป็นผลดีกับเราแต่ถ้าซาอุชนะเมื่อวานนะก็ก็จะจะเหนื่อยก็คือเราอาจจะต้องร่วงแล้วนะครับแต่เมื่อเมื่อวานก็ถือว่า ก็ยังมีโชคก็บอกน้องๆเมื่อเช้านี้ก็ meeting นะครับ ก็ยังมีความหวังเพราะว่าสามทีมยังสถานการณ์เดียวกันก็คือเกาหลีเหนือมีหนึ่ง ซาอุมีสองแต่เขาต้องเจอญี่ปุ่นเราเองก็มีหนทางเดียวก็คือต้องต้องชนะ นะครับฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยน้องๆทุกคนก็เริ่มเริ่มที่จะ มีสีหน้ายิ้มแย้มบ้างเพราะว่าเมื่อวานเขาก็ผิดหวังนะครับแต่เราก็บอกเขาว่าวันนี้เราเราแพ้ทีมที่เป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียนะ นะแพ้ได้แต่เราต้องเอาตรงนั้นมาเป็นประสบการณ์แล้วก็มาเรียนรู้ว่าสิ่งที่เรา เล่นเนี่ยในสนามเนี่ยในครึ่งแรกเป็นยังไงครึ่งหลังเป็นยังไงความผิดพลาดก็คือเราจะต้องไม่ผลีผลามเชฟจะต้องดีหมายความว่าเราอยากได้ประตูเขาคืนมาก็จริงแต่เราต้องไม่หลุดตำแหน่งมันทำให้เกิดสกอร์ไหลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดยภาพรวมแล้วหนึ่งลูกลูกแรกเนี่ยยังพอยังพอเข้าใจได้ว่านะจังหวะที่ศูนย์หน้าเขาหลุดไปนะเขาเขาก็มีความแม่นยิงได้ดีแต่ลูกสองลูกสามลูกสี่เนี่ยเป็นความผิดพลาดช่วงช่วงท้ายเกมแล้วก็สูญเสียตำแหน่งเพราะเราอยากได้ประตูคืนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ก็น้องๆทุกคนก็ก็ เข้าใจนะครับฉะนั้นเรายังมีความมุ่งมั่นยังมีความคาดหวังว่าเราต้องทำให้ดีกับเกาหลีเหนือเพราะว่าในรอบคัดเลือกเนี่ยเราเสมอเข้ามาฉะนั้นก็เป็นการวัดกันละนะเสมอก็ไม่เป็นผลผลดีนะสำหรับเรากับ เกาหลีก็เหมือนกันนะครับเพราะว่า ซาอุต้องเล่นคู่สอง นะครับฉะนั้นเราก็ ยังเต็มที่อยู่นะครับ
จะมีการเปลี่ยนแปลงแท็กติกรวมไปถึงตัวผู้เล่นไหมฮะ
แท็กติกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการพูดคุยกันอยู่นะครับเรามีหลายระบบหลายวิธีการอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผู้เล่นเนี่ย ก็เหมือนกับเป็น final match อ่ะก็คือเราต้องเล่นกับเกาหลีเหนือมันแมตช์ชิงอะครับนะครับเราคงไม่สามารถที่จะทดลองเอาคนโน้นคนนี้เข้ามานะครับต้องดูความ เหมาะสมแล้วก็ดูพลังนะของคนที่เล่นสิบเอ็ดตัวแรกมานะหมดไหมล้าไหมกรอบไหมแล้วคนอื่นทดแทนได้ไหมแต่ตัวทดแทนก็มีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องรีบใช้ทุกคนเลยหรือเปล่านะครับ
อย่างที่บอกนะครับว่าทีมชาติไทยของเราจำเป็นต้องเอาชนะเกาหลีเหนือให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ลุ้นให้ซาอุดิอาระเบียไม่ชนะญี่ปุ่นเราถึงจะผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโดยในวันพรุ่งนี้จะมีการลงสนามฝึกซ้อมแล้วก็แท็กติกต่างๆนะครับซึ่งเราต้องมาลุ้นกันว่าใครบ้างที่จะได้รับโอกาสลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริง วันชัย ไกรศรขจิตถ่ายภาพธวัฒน์เอชาติรายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ